สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้อ้อมขอมีสาระนะคะ วันนี้อ้อมจะมาแนะนำวิธีการในการยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ วีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยนะคะ เราจะสามารถยื่นได้ก็ต่อเมื่อเรามีผู้เชิญจากทางเดนมาร์กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นแฟน เป็นคู่หมั้น หรือว่าเป็นสามีนะคะ ใดๆล้วนต้องใช้เอกสารตามนี้ทั้งหมดนะคะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้นะคะ จะมีข้อกำหนดเยอะนิดนึงและเวลาในการพิจารณาค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าเคส by เคสมากๆ เพราะว่าตั้งแต่โควิดระบาดนะคะ ข้อกำหนดเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากขึ้น และถ้าความสัมพันธ์ของคุณยังไม่แน่นแฟ้นมากพอเนี่ย เขาก็จะเฮ้ยแน่นแฟ้น <laughs> ไม่แน่นพอเนี่ย เขาก็จะแบบว่าปัดตกไปก่อนนะคะ แล้วก็อ่ะยังไงก็มาฟังกันเลยดีกว่า ว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการยื่นขอวีซ่าเยี่ยมเยียนที่เดนมาร์ก หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวีซ่าเชงเก้นระยะสั้นที่พำนักได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ เรามาดูเอกสารกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือจดหมายเชิญหรือว่า code invitation หรือว่า invitation code อันเนี้ยทางญาติแฟนหรือว่าคนทางเดนมาร์กต้องเป็นคนเชิญเรา แล้วก็ตรงนี้นะคะต้องเอาไว้กรอกในเอกสารออนไลน์นะคะทุกคน การกรอกใบสมัครออนไลน์นะคะ ผ่าน Visa Application Form ตัวเนี้ยเราต้องปริ้นออกมาทั้ง cover letter แล้วก็ฟอร์มใบสมัครทั้งหมดที่เรากรอกออนไลน์เข้าไปนะคะ แล้วก็หลักฐานการจ่ายค่าธรรมเนียมวีซ่า ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ยูโร หรือว่าประมาณ สามพัน เป็นเงินไทยอะนะคะ อ้อมจะให้ทุกคนข้ามตัวนี้ ข้ามตัวกรอกใบเอกสารออนไลน์แล้วก็ปริ้นออกมาเนี่ย เป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เพราะว่าอะไร โอเค คุณได้จดหมายเชิญเรียบร้อยแล้ว แน่นอนแหละ คุณก็ต้องบอกกรอกใบสมัคร แต่คุณกลับไปดูหลังบ้านคุณก่อนนะคะว่า หนังสือเดินทาง พาสปอร์ตที่เรามีเนี่ย เล่มปัจจุบันเนี่ยใกล้หมดอายุหรือยัง ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะคะทุกคน เราดูเลยค่ะ ถ้าถ้าเกิดว่าโอ้ยอีกปีนึงจะหมดอายุแล้ว รีบไปทำเลย ไปทำได้ไม่ต้องรอใกล้หมด แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีพาสปอร์ตเล่มเก่าที่เคยมีการเดินทางเข้าออก Schengen ตรงนี้ก็ต้องแนบไปด้วยนะคะ ทั้งเล่มเก่าเล่มใหม่คู่กันไป และเราต้องปริ้นทุกหน้าที่มีประทับตาการเดินทางเข้าออก กลางเดินทาง อันนี้อ้อมคิดว่าทุกคนเข้าใจ แล้วก็รูปถ่ายนะคะ เราต้องใช้ขนาด สอง นิ้ว สอง นิ้ว ไม่ใช่แบบนี้นะคะ <laughs> เราต้องใช้รูปถ่ายพื้นหลังสีขาวขนาด สอง นิ้วอายุไม่เกิน หก เดือน อันนี้นะคะ เราสามารถที่จะไปที่ร้านถ่ายรูปแล้วก็บอกเขาว่าเอ่อมาถ่ายรูปไปยื่นวีซ่าเชงเก้นค่ะ โดยปกติแล้วร้านถ่ายรูปส่วนใหญ่จะทราบดีนะคะ แล้วก็ การแต่งรูปอย่าให้แต่งเกินงามนะคะ เพราะว่าอะไร เจ้าหน้าที่อาจจะแบบว่า เอ้ยพี่ รูปไม่โอเคเลยอะมันดูเฟกเกินไป เขาจะอืมอืมอืมใช่หรอ แล้วคุณจะโดนไล่ให้ไป ถ่ายใหม่นะคะ ตรงซุ้มใน VFS เลยค่ะ ก็หกรูปน่าจะ สองร้อยห้าสิบ บาทไทยนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ หน้าสดสด ไม่แต่งอะไรให้เลย อันดับต่อไปก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านนี้นะคะ เราสามารถที่จะแปลเองหรือว่า ไปให้ที่ร้าน ของอ้อมนะคะ อ้อมให้ที่ร้านแปลให้นะคะ เพื่อที่จะเอาสแตมป์ปึ้งเอ่อของเขาอะรับรองการแปล ก็ประมาณ สามร้อย เอกสารใดๆก็ตามที่ เป็นภาษาไทยยื่นไป ต้องยื่นคู่กับแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเท่านั้นนะคะ สำเนาบัตรประชาชนเนี่ย แปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ติดไปด้วยนะคะทุกคน เรื่องสำเนาบัตรประชาชนเนี่ย อ้อมยื่นวีซ่ามาหลายรอบมาก เอ่อ ไม่เคยขอนะคะ แต่มาครั้งล่าสุดคือขอ แล้วอ้อมก็เลยบอกว่า อ้าว ปกติก็ไม่เคยขอพี่เนาะ พี่ก็เลยไม่ได้เอามานะคะ ทำยังไงดีเอ่ย เขาก็ไม่เอานะคะ แล้วก็มาที่สำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะ ก็แปลมาแล้วก็ ถ่ายเอกสาร ต้นฉบับมาด้วย แล้วก็จริงๆเราก็ต้องเอาตัวจริงมาทั้งหมดแล้วแหละ แล้วก็ไปถามที่หน้าเคาน์เตอร์ไว้ด้วยว่า ต้องต้องยื่นตัวจริงด้วยไหมคะ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอ้อมก็ไม่แน่ใจ เพราะมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วก็ใบจองตั๋วเครื่องบินไปกลับ อันนี้นะคะ เป็น plan การบินตามวันที่เราขอเลยค่ะ วันที่เราออกเดินทางจนถึงวันที่เรากลับ อันนี้จะเป็นการจองตั๋วเปล่า เราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินใดๆก่อนเลย เจ้าหน้าที่เขาจะดูแค่ว่า มีเที่ยวบินดังกล่าว ตามวันเวลานั้นจริงนะคะ แล้วก็อยากจะให้ จองสายการบินที่ ไม่ไก่กาแบบว่า ฝนตกฟ้าร้องก็ cancel flight เราอะไรอย่างนี้นะคะ เอา เอาดีๆค่ะ แล้วก็ประกันการเดินทางนะคะ อันนี้จะต้องซื้อประกันการเดินทางวงเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องซื้อวันที่ครอบคลุมตั้งแต่วันที่เราเดินทางออกจากประเทศไทยจนถึงวันที่เรากลับนะคะ แนะนำให้ซื้อเพิ่มไป สองสาม วัน หลังจากที่เรากลับด้วยเผื่อเผื่อเราแบบ มีเครื่อง delay หรือว่ามีการเลื่อนตั๋วอะไรอย่างนี้ ให้เราซื้อเผื่อไปอีกสักอ่ะเต็มที่ ห้า วัน หรือไม่ก็ สามถึงห้า วันหลังจากนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะซื้อประกันการเดินทางแบบรายปี หรือว่าคนที่มีรายปีอยู่แล้วนะคะ อันนี้อ้อมจะบอกเลยว่าปกติประกันการเดินทางรายปีเนี่ย เขาจะครอบคลุม เก้าสิบ วันตามวีซ่าเชงเก้นระยะสั้นเราเลยนะ แล้วเราต้องกลับ แล้วเขาถึงจะเริ่มนับให้ใหม่เวลาเราเดินทางกลับมาอีกอีกรอบหนึ่ง อันนี้ตามที่อ้อมมีข้อมูลนะคะสำหรับคนที่เดินทางบ่อย แล้วก็มี plan จะเดินทางบ่อย ซื้อแบบรายปีดีกว่าค่ะ เพราะว่าวงเงินประกันจะสูงกว่า อาจจะแตะถึง สาม ล้าน แต่ว่าเงินประกันที่เราซื้อช่วงโควิด เขาก็จะมีลดอย่างประมาณ ถ้าเราซื้อแบบ เก้าสิบ วันอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เราอาจจะซื้อแบบรายปีเต็มที่ไปเลย สี่พันแปดร้อย ก็อันนี้ก็ไปไปหาดูได้นะคะ จะซื้อประกันการเดินทางตอนนี้ก็คือต้องครอบคลุมโควิดด้วยเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับการอนุมัตินะคะ แล้วก็เอกสารหลักฐานการทำงานถ้ามีนะคะ ก็จะมีหนังสือรับรองการทำงาน หนังสือการลาหยุดงาน หนังสือการลาหยุดงานแบบ leave without pay ก็คือหยุดงานไปแบบไม่รับเงินเดือนนะคะ แต่ว่าในจดหมายนะคะก็จะบอกอยู่แล้วว่าเราจะกลับมาทำงานหลังจากที่เราลางานไปแล้ว แล้วก็หลักฐานการเป็นเจ้าของกิจการต่างๆนะคะ เราก็ยื่นไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมีการมีงานทำที่เมืองไทยนี่ มีนู่นนี่นั่นที่เมืองไทยนะคะ ถ้ากรณีศึกษาอยู่นะคะ ก็ต้องใช้ใบรับรองจากสถานศึกษานะคะ ว่าเรามีสถานภาพการเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนจริงนะคะ แล้วก็จะกลับมาเรียนนะคะ เอกสารทุกอย่างตรงนี้ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน แล้วก็แนบสำเนาตัวจริงเข้าไปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้นะคะ เอกสารทั้งหมดตรงนี้คือสิ่งที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ทางสถานทูตเห็นนะคะว่าเขามีพันธะผูกพันอยู่ที่เมืองไทย เขาจะกลับมาที่เมืองไทย ตรงนี้แหละ แล้วก็หลักฐานทางการเงินหรือว่า statement นะคะ จะต้องใช้ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ เขาจะบอกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไป ตัวนี้อ้อมแนะนำให้ใช้แบบ หก เดือนนะคะ เพราะว่าให้เต็มที่ไปเลยค่ะ เต็มแม็ก เพราะว่าอะไร ตรงนี้เป็นคือหลักฐานรายรับรายจ่าย เงินเข้าเงินออก แล้วก็หมายถึง financial คุณมั่นคงแค่ไหน เขาจะดูจากตรงนี้นะคะ แล้วก็หลักฐานต่างๆ ทางการเงินที่เราเคยได้รับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือน ใครโอนให้เราอะไรยังไงเนี่ย พยายามทำ list ไว้นะคะ แบบว่าทำโน้ตไว้นะคะ ทำการบ้านให้เรานะคะว่าเราอันนี้เงินเข้ายังไงของใครให้มา ภายในระยะเวลาที่เรายื่นไปให้ทางสถานทูตนะคะ อันนี้ต้องเตรียมตอบคำถามดีๆนะคะสำหรับคนที่สามีแฟนให้เป็นก้อนๆทีเดียว ก็ต้องเก็บสลิป เอกสารในการโอนเงินเนี่ยนะคะ อาจจะให้สามีปุ๊บ for you baby อะไรอย่างเงี้ยใส่โน้ตไว้แล้วก็ <laughs> ส่งสลิปตัวตัวตัวนี้มาให้เรา แล้วเราก็ปริ้นแปะไป แล้วก็หลักฐานทางการเงินเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าไก่ล้านตัวค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องมีเงินตกเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า สามร้อยห้าสิบ โครเนอร์ per day นะคะ ต่อวันนะคะสำหรับการมาอยู่ Denmark ก็คูณวันเดินทางเข้าไป แต่ว่าถ้าเกิดว่า ผู้ชายเขาไม่ support เอ้ยไม่ใช่ ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าทางคนเชิญเขาไม่ได้ cover ค่าใช้จ่ายให้เรานะคะ ก็ต้องโชว์เงินประมาณวันละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็คูณวันเข้าไป เหมือนคล้ายๆวีซ่าท่องเที่ยวประมาณนั้นละค่ะ เอกสารทางการเงินทุกอย่าง statement แล้วก็คำตอบการตอบคำถามของเราต้องต้องให้ไปด้วยกันนะคะทุกคนให้มีที่มาที่ไปเรื่องราวของเงินนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีหลายบัญชีอาจจะมีแบบออมทรัพย์แยกต่างหาก ก็ยื่นเข้าไปด้วยนะคะ เราสามารถยื่นได้มากกว่าหนึ่งบัญชีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการโยกเงินเข้ามาเนี่ย เราไม่ควรที่จะโยกเงินออกก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะโทรมาสัมภาษณ์เรานะคะ เราควรที่จะให้เขาโทรมาสัมภาษณ์คุยกันให้รู้เรื่องก่อน เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะแบบว่า statement คุณขอเกินอาทิตย์มาแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขอดูยอด statement อีกรอบได้ไหมคะ โอ้โห แจ็คพอตค่ะ ถ้าย้ายเงินออกไปแล้ว trick ดีๆเลยอยากจะบอก คือหลักฐานการทางการเงินหรือ statement เนี่ย เราควรไปขอหนึ่งวันก่อนไปยื่นนะคะ หนึ่งถึงสองวัน ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคน ต้องไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ แล้วไปยื่น ทำไมนะหรอ เพราะถ้าคุณขอตั้งแต่ต้นเดือนแล้วคุณไปยื่นกลางเดือนนะ โอ้ย เออ ขอดู statement ใหม่หน่อยค่ะ ขอดูอีกทีได้ไหมคะ เขาจะดูว่าเงินยังเหลืออยู่หรือเปล่า พูดเหมือนเคยโดน ใช่ <laughs> อ่ะโอเค แล้วไปต่อ หลักฐานการถ่ายภาพคู่กัน ก็ใส่ไปสัก สิบสี่สิบรูปก็ได้นะคะทุกคน อ้อมใส่เต็ม อ้อมใส่ตลอดนะคะ หนึ่งกระดาษหนึ่ง เอ สี่ นี้ อ้อมจะใส่ไปเลยสี่รูป ปึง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  ประมาณสี่สิบรูป เอาไปเลยค่ะ หลักฐานภาพถ่ายคู่กันว่าคุณเนี่ยเคยเจอกัน เคยอยู่ด้วยกัน เคยมีปฏิสัมพันธ์ในการใช้ชีวิตร่วมกันยังไง ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง ตรงเนี้ยก็คือ เจ็ดถึงสิบ รูปนะคะ ปกติ แต่ถ้าคุณแบบว่าอยากที่จะแบบว่า present อยากให้เห็นว่า เฮ้ย ก็เรารักกันน่ะ เอาไปเลย แถมไปเลยค่ะ เป็น สิบถึงสี่สิบ รูปไปเลยค่ะ ไม่มีผิด สำหรับคนที่มีเฟซใช่ไหมคะ ก็แค่ไปแคปรูปในเฟซ มันก็จะมีวันเดือนปีพศอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วก็แล้วก็แคปเอาวันเดือนปีนั้นมาด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละ อันนี้ควรทำใส่ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็ปริ้นออกมา แล้วก็หลักฐานเพื่อรับรองความสัมพันธ์อื่นๆ ตรงนี้จำเป็นต้องมีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เพิ่งคบกัน แล้วก็ยังไม่เคยเดินทางหรือว่าขอวีซ่าเลย อันนี้จำเป็นต้องมีและหามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการสนทนา การแชทคุยกันข้อความต่างๆ อันนี้จะแยกออกมาจากรูปถ่ายเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะดูค่ะว่าเราทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันอยู่จริงไหม แนวในการสนทนาเนี่ยคุณประมาณไหน ก็ใครที่คุยสองแง่สองง่ามเยอะก็ อันนี้ก็ไม่ต้องปริ้นไปก็ได้มั้ง ก็สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนี่ย อย่างแบบก็ก็แน่นอนแหละ ก็ความสัมพันธ์ทางไกลใช่ไหมคะ เราก็ต้องคุยกันเยอะ เราต้อง วิดีโอคอลทุกวันนี้เราวิดีโอคอลมากกว่าที่จะพิมพ์คุยกัน อ่ะทำยังไงล่ะทีนี้ พวกนี้ต้อง อืมแคปมานะคะ ทั้งข้อความการสนทนา การแชทหากันต่างๆนะคะ ต้องใส่เข้าไปด้วยนะคะ อัดแน่นเข้าไปเลยค่ะ อัดแน่นไปให้เขาเลยค่ะ จะปึกใหญ่แค่ไหนก็อัดแน่นไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็จดหมายแนะนำตัวเองนะคะ อันนี้อ้อมจะ มีวิธีในการ เขียนจดหมายแนะนำตัวเองคร่าวๆมาฝากนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจำเป็นต้องเขียนใหม่ทุกครั้งที่ยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนเข้าไปนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้รู้จักเรามากขึ้น แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะเนาะยื่นใหม่ก็เท่ากับเคสใหม่เสมอนะคะ ทุกคน และการเขียนจดหมายแนะนำตัวเองเนี่ยจะช่วยให้เราได้รับการพิจารณาวีซ่าได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเขียนได้ดีชัดเจน มีจุดประสงค์ชัดเจนนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรยังไงยังไง ก็คือเขียนไปเลยนะคะ ดูกันเลยนี่ไง อ้อมจะเปิดให้ดูนะคะ ตรงนี้ มุมขวาบน ย่อหน้าแรกนะคะ ให้เป็นชื่อเราที่อยู่เราเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังจากย่อหน้าแรกเราก็ใส่เป็น Royal Danish Embassy แล้วก็ใส่ที่อยู่เขาแล้วก็ วันที่เราเขียนจดหมายนี้นะคะ นี่ก็ to whom it may concern อันนี้ก็ใส่ปกติ My name is ก็ใส่ชื่อตัวเองนะคะ แล้ว I am holding passport number ก็ใส่ passport number ตัวเองไป I wish to submit it for visiting boyfriend husband ญาติอะไรก็ว่าไปนะคะ My boyfriend my husband name is ก็ใส่ชื่อเขา he's holding passport number ก็ใส่ไปนะคะ passport ของฝ่ายชาย แล้วก็ he is อะ อะไรคะทำงานอะไรอยู่ he is living อยู่ที่ไหน ตรงนี้ก็เป็นอีเมลของฝ่ายชาย แล้วก็cell phone ข้างล่างเนี้ยให้แนะนำตัวเองนิดนึง ประมาณว่า I'm currently ปัจจุบันนี้ดิฉันทำงานอันนี้นี่นี่นะคะ ของอ้อมนะคะ <laughs> I'm currently between a job นะคะ ไม่ได้ทำงานนะคะ แต่เราจะไม่บอกนะคะว่า I am unemployed นะคะ เพราะว่าถ้าใช้คำว่า unemployed นี่มันจะเหมือนแบบ เฮ้ย ไม่มีการงานทำอะ ถ้าเราใช้คำว่า between a job ก็คือกำลังหางานอยู่ อันนี้สำคัญนะคะสำหรับคนที่ฝ่ายชาย support นะคะ ฝ่ายชายดูแลนะคะ regularly income ก็คือปกติเนี่ย ตามปกติเนี่ยเงินที่ได้มาในทุกวันนี้ก็คือ support by my boyfriend my husband อะไรก็ว่าไปนะคะทุกคน I am confident that I have the financial capacity to support myself during this กี่วัน in Denmark นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็บอกนะคะชื่อแฟนเรา I first met in blah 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 บอกไปนะคะ เจอกันครั้งแรกที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วก็ปัจจุบันนี้ ความสัมพันธ์ฉันฉันแฟนฉันสามีภรรยาหรือว่าฉันเพื่อนเป็นญาติกันอะไรก็ตามนะคะ มานานแค่ไหนแล้ว แล้วก็บอกไปเลยนะคะว่าปกติฉันก็อยู่เมืองไทย มีการมีงานพ่อมีแม่มีนู่นมีนั่น อะไรก็ใดๆนะคะ ก็เขียนในย่อหน้าตรงนี้นะคะ ให้ให้เขาเห็นนะคะว่าเราจะกลับเมืองไทยให้ใส่ให้ใส่ไปช่วงหน้าย่อหน้านี้นะคะ ฉันมีคุณแม่คุณพ่อที่ต้องดูแลที่เมืองไทยอยู่นะแต่ฉันก็อยากที่จะไปเที่ยวสักพักระยะสั้น ๆ อะไรก็ก็ใส่ไปได้นะคะทุกคนใส่ไปเลย gratefully คือแบบโอ้โหฉันคือแบบฉันจะ happy มากเลย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย please kindly คืออ้อนวอนมากเลยใช้ทั้ง please ทั้ง kindly ไม่ใช่ครูสอนภาษาอังกฤษนะแต่ว่า อันนะ give the visa granted and multiple entry นี่ขอไปแล้วนะคะ multiple entry ขอไปในในใบแนะนำตัวเองด้วยเนี่ย และตอนท้ายก็จะวนเวอร์นิดนึงนะคะ อ้อมก็จะลิเกนิดหน่อย Your kind consideration is highly appreciated upon this matter นะคะ Melville Hilson ก็คือ best regard in Danish นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อเราด้านล่าง อันนี้คือจดหมายแนะนำตัวเองแบบคร่าวๆนะคะ นี่อ้อมบอกไปแล้วนะคะว่าการกรอกใบสมัครออนไลน์เนี่ยเอาไว้สุดท้าย เพราะว่าหลังจากที่อ้อมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เราทำ checklist ขึ้นมาแล้วนะคะทำเช็คทำทำทำ list ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมียัง เตรียมยัง พร้อมยังเนี่ย ได้ยัง ดียัง เตรียมยัง เราพร้อมแล้ว มา จับมือใครก็ได้มานั่งด้วย แล้วก็กรอกใบสมัครออนไลน์ผ่าน Visa Application Form ตานา และนี่ก็คือเอกสารทั้งหมดที่เราจะต้องใช้ในการยื่นขอวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะทุกคน ก็ถ้าใครมีมากกว่านี้ก็ก็แถมไปด้วยก็ได้นะคะ <laughs> หลังจากที่เรายื่นเอกสารเข้าไปที่ VFS ได้ไม่เกินอาทิตย์นะคะ ทางเจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ยเขาก็โทรมาสัมภาษณ์เรา ตรงนี้เราต้องเตรียมตัวดีๆนะคะ รอรับรอรับสายแล้วก็ตอบคำถามให้ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็คำถามที่เจอบ่อยเลยก็คือ คุณเจอแฟนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ตั้งครรภ์อยู่ไหม คุณไปครั้งนี้คุณมี plan จะแต่งงานหรือเปล่า วันที่เท่านี้เงินเข้าจำนวนเท่านี้เงินนี้มาจากไหน ถามเกี่ยวกับเอกสารเรานั่นแหละนะคะ การเตรียมตัวตอบคำถามแล้วก็การเตรียมเอกสารของหลาย ๆ ท่านก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องมีแบบยืนหนึ่งเลย คุณต้องเตรียมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรเพิ่มเติมอย่างอื่น เจ้าหน้าที่เขาจะขอเพิ่มเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของรายบุคคลไปนะคะอ้อมก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ จากวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอให้อันนำไปปรับใช้กับตัวเองแล้วก็เนาะขอให้โชคดีสำหรับการยื่นวีซ่าในครั้งที่จะถึงนี้นะคะ ไม่ว่าใครก็ตาม เพราะว่าอ้อมก็เข้าใจแหละ เพราะอ้อมก็เคยเป็นหนึ่งคนที่ใจจดใจจ่อจะผ่านไหม ยื่นครั้งที่แล้วก็ผ่าน ครั้งนี้ก็ยังจะมาลุ้นอีก ลุ้นทุกครั้งนะคะ ทุกคน ลุ้นทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าครั้งที่แล้วผ่าน ครั้งนี้จะผ่านนะ คือแบบ แม่จะไม่ไหว ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่มี plan ที่จะมาอยู่ Denmark เรียนภาษา Danish ก็อย่าลืมติดตามอ้อมไว้นะคะ เพราะว่าอ้อมก็จะไปสอบเอ่อ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็อ้อมจะทำเป็นแนวข้อสอบอะไรประมาณนี้นะคะ มาให้ มาให้ได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวอ้อมขอรวบรวมข้อมูลแล้วก็ขอสอบให้ผ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอามาฝากนะคะทุกคน อันไหนที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่นะ